อ่าวันนี้อยู่ที่บ้านสายันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นัดติดไว้ด้วยพี่
วันนี้นัดกันนะครับผม นัดกันลูกค้าเอารถเกี่ยวมาบิ้วครับผม เดี๋ยวมาดูครับ ลูกค้า เอารถเกี่ยวมานะครับผม เป็นรุ่นไหนอย่างไรนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพิ่งมาถึง มาก็เอาโฟนมาด้วย โอ้โห คันนี้คุ้นๆยังเลย ฮะ <laughs> ฮะ อืม เอารถเกี่ยวมาให้น้องสายันบิวครับ
อ๋อชุบเดิม
ฮะเอ้าทำไมมีอะไรมาฝากด้วยอ่ะ
พวกโผล่มาโผล่ขนมเขาจะนี่โอ้ยโผล่ดอก
อ๋อ อ่ะนี่เจ้าของเสื้อลายแดงเลยครับผมเจ้าของรถ สายันมีงานอีกแล้วครับผม โอ้ สวยครับสวย มีแถมต้นไม้มาด้วยครับ <laughs> โอ้ เอา ถึงที่เรียบร้อยแล้วครับผม สวย <laughs>
ไปที่นั่งบอกมาก็ได้จะตกตก
รถเกี่ยวคันนี้เป็นรถเกี่ยว ของป๋าจากบุคคลชัยนะครับผมชัยเจริญการช่างครับ เครื่องของดิสัน เอ็ม ดี
ว่าก็ดีอยู่แล้ว
เอ็ม ดี อะไรนะลืมแล้ว เอ็ม ดี สอง สองห้าบ่
เก้าสองหรือเปล่า
เอ็ม ดี เก้าสองใช่ใช่
ผมไม่รู้เรื่อง
เป็นของนิสสันนะครับผม <coughs> ปั๊มไดกินยี่สิบสาม ช่วงล่างก็เป็นห้องสิบ เอช ที ครับผม ก็ดูแล้วก็น่าใช้อยู่ชมราคาอยู่ ได้เครื่องใหญ่นะครับได้เครื่องใหญ่ มอเตอร์ก็ของไดกิน มอเตอร์ของไดกินนะครับ โอ้โหปั๊มใหญ่ขับห้อง สิบ คันนี้ อันนี้ป๋า ป๋าจะให้สายันทำอะไรบ้างนี่ ฮะ เช็ค
หลายที่อยู่
หลายที่เหรอ
ตั้งสายพานตั้งอะไร
อ๋อ
ดูโมเล่ตรงไหนมันข้างบน
ครับครับ ครับเอาไปแล้วก็พร้อมเกี่ยวเลยนะครับ เอาสายัน ว่าไงต้องเช็คตรงไหน
ยังไม่รู้
ฮะ ต้องดูศูนย์ก่อนใช่ไหม
เริ่มเหมือนปากมันตกข้างเลย
อ๋อ มันตกมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม ก็ก็เสริมกระบอกไฮดรอลิกสองอันไหมอันนี้มาอันเดียวใช่ไหม ถ้าใส่สองน่าจะ ได้อยู่
ต้องดัด
ดัดเนาะ
ต้องตัดแบบ
อืม
เจ้าของก็ยังไม่รู้
แต่ก็เกี่ยวได้อยู่เนาะเกี่ยวได้อยู่เพียงแต่ว่ามันมัน เอียงเอียงหน่อย ครับ
ตัวอย่างตัวตั้งนี้ไม่เกี่ยวกันหรอกเป็นไรไหม ตัวตั้งนี้เป็นไรไหม
ไม่เป็นเลย
มันคดๆเหมือนมีโดนเหวี่ยงมันคดพี่
ก็ทำนี่แหละเวลาเข้าไปจะได้ไม่ต้องชน
โอ้ไม่ต้องชน
อืม อ่ะก็ดูเอาครับผมจะให้น้องสายันเช็คตรงไหนก็เดี๋ยวน้องก็เช็คดูครับ อาจจะมีการเก็บการเชื่อม เล็กๆน้อยๆนะครับผม
เอ็ม บี เก้าสอง
ตัวนี้นะครับ อ๋อเทรลเลอร์ก็จอดโอ้
ปิดไอ้นั่น
เทรลเลอร์นี่เป็นเทรลเลอร์หกล้อครับผม ไฟท้ายเขานี่อย่างสวยเลย อ่า อ่า นี่ครับ โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย คุ้มเลย <laughs> ขับมาแรงไหมพี่ พอได้อยู่เนาะ เครื่องอีซู อ่า ตัวนี้น่าจะเป็น หก บี จี แล้วก็พวงมาลัย power นะครับผมแต่เป็นหกล้อนะครับแต่ก็น่าใช้อยู่นะแถวบ้านเรา ใช้คือรถเกี่ยวสบายๆนะครับ นะ ก็ ประมาณนี้ครับผม เอามาให้สายันได้ ตรวจเช็คสภาพนะครับผมเอาคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ครับผมติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม อ่ะ ลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับผมก็ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ น่าจะได้ชม ความคืบหน้าของอู่น้องสายันครับวันนี้มีรถเข้ามานะครับผม เอา บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ